ส่วนคณะทำงานคดีของนางสรารัตน์หรือแอมฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนก็เร่งสอบสวนเส้นทางการเงินหลังจากที่พบประวัติการเงินในบัญชีของผู้ต้องหาเนี่ยหมุนเวียนมากถึง 70 ล้านบาท แม้ว่าปัจจุบันนี้นะคะจะไม่มีเงินคงเหลืออยู่ในบัญชีแล้ว แต่ว่าก็ต้องสืบสวนในเส้นทางการเงินค่ะ เพื่อที่จะวิเคราะห์ว่ามีผู้เกี่ยวข้องอีกหรือไม่อย่างไรนะคะ ส่วนผลตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็คาดว่าจะได้ครบถ้วนในวันศุกร์นี้ค่ะ พร้อมกับผลตรวจสอบการเงินด้วยค่ะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงความคืบหน้าของคดีว่า ขณะนี้ตำรวจรวบรวมผลการสืบสวนสอบสวนได้มากถึง 80% แล้วค่ะ เหลือเพียงรวบรวมเส้นทางการเงินในบัญชีธนาคารต่างๆของนางสรารัตน์หรือแอมผู้ต้องหาในคดีเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินว่ามีประวัติการเงินที่พบหมุนเวียนในบัญชีมากกว่า 70 ล้านบาทในช่วงปี 2563 ถึงปี 2566 ไปถึงใครบ้างค่ะ
วันนี้สิ่งที่เรากำลังเร่งอยู่เนี่ยโอเคการสืบสวนเรารู้แล้วนะครับแต่การสอบสวนเราต้องรออะไรครับรอหลักฐานนะรอเส้นทางการเงินที่เราขอบริษัทนั้นบริษัทนี้ไปรอธนาคารต่างๆนะที่เขาจะส่งมาให้เราบางธนาคารก็อาจจะขอวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่รับรองได้ว่าเร็วหมดแน่นอนนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงผลการสอบเส้นทางการเงินของรองออฟสามีของผู้ต้องหาด้วยนะคะว่าเบื้องต้นเจ้าตัวก็ยอมรับว่ารู้เรื่องเงินตั้งแต่แรกรวมถึงเงินที่แอมเนี่ยหามาใช้หนี้4 ล้านบาทด้วยแต่อ้างไม่รู้ว่าเป็นเงินอะไรหรือว่าได้มาจากไหนก็เป็นเรื่องที่ตำรวจเนี่ยต้องสืบสวนพิสูจน์ข้อเท็จจริงต่อไปพร้อมกับระบุว่าภายในสัปดาห์นี้นะคะหลักฐานในคดีเนี่ยทั้งผลการตรวจสอบบัญชีย้อนหลังและผลการตรวจสอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็น่าจะได้มาครบถ้วนซึ่งก็จะทำให้การสืบสวนสอบสวนคดีทั้งหมดครบถ้วนสมบูรณ์ 100% ค่ะ
ต่อมานะครับนะ